โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกแกนเนอร์68นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ของเกม Garena FREEFIRE เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะมีทั้งหมด 2 กิจกรรมสำหรับในส่วนของกิจกรรมอันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Fire Pass อันใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของกิจกรรมอันที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตู้ EVO อันใหม่นะครับ ก็สำหรับในส่วนของตู้ EVO อันใหม่อันนี้จะนำในส่วนของกางเกงแบบ RUOK กลับมาให้สุ่มอีกรอบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ในส่วนของกางเกงเฟี้ยวๆแบบ RUOK สำหรับวันนี้มีให้สุ่มแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมที่ผมจะอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกิจกรรมเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Fire Pass อันใหม่นะครับ ก็สำหรับในส่วนของ Fire Pass อันใหม่อันนี้มีชื่อว่า Evil Enchanted นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เฉพาะคนที่ซื้อ Elite Pass นะครับ แล้วผมก็จะยกตัวอย่างให้เฉพาะชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงนะครับ ก็สำหรับในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Deadful Princess นะครับ ก็สวยและน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของชุดผู้ชายนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Darkness Prince นะครับ ก็สวยและเท่มากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาเลื่อนขั้นสำหรับในส่วนของ Elite Pass นะครับ ก็ให้กดไปที่เลื่อนขั้นเลยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการเลื่อนขั้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 แบบ ก็จะมีเซตขั้นสูงและเซตขั้นสูงนะครับ ก็สำหรับในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับปลดล็อกภารกิจขั้นสูงเพื่อรับขั้น10เพิ่มขึ้น ก็สูงสุดรายวันเพิ่มขึ้น 100 ชื่อเป็นสีแดงตอนสังหาร แล้วก็สำหรับในส่วนของเซตขั้นสูงนะครับ ได้รับสิทธิ์ขั้นสูงสิทธิพิเศษและขั้นพิเศษอีก 50 ขั้น รับของรางวัลสุดพิเศษทันทีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ก็เราจะต้องใช้เพชร 450 เพชรนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของเซตขั้นสูงนะครับลด 48% จาก 1,950 เพชรเหลือแค่ 1,000 เพชรเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาเลื่อนขั้นสำหรับในส่วนของ Fire Pass อันใหม่ที่มีชื่อว่า Evil Enchanted ก็สามารถที่จะมาเลื่อนขั้นกันได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไปรับชมกิจกรรมมันต่อไปกันได้เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตู้ EVO อันใหม่นะครับ ก็สำหรับในส่วนของตู้ EVO อันใหม่อันนี้จะนำในส่วนของกางเกงแบบ RUOK กลับมาให้สุ่มอีกรอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของชุดครับว่ามีกี่แบบมีกี่สีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 แบบ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ มีสีทอง แล้วก็จะมีสีขาวแบบ RUOK นะครับ ก็สำหรับในส่วนของชื่อของชุดต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบลงคลิปแล้วนะครับ ก็สำหรับในส่วนของชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะใช้พิมพ์เขียวทั้งหมด 3 อัน และหินแปลงร่างทั้งหมด 7 อันนะครับ ก็สำหรับในส่วนของชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงที่เป็นสีทองนะครับ ก็จะใช้พิมพ์เขียวทั้งหมด 2 อัน และหินแปลงร่างทั้งหมด 5 อันนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงที่เป็นสีขาวนะครับ ก็จะใช้พิมพ์เขียวทั้งหมด 1 อัน และหินแปลงร่างทั้งหมด 3 อันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของชุดมีกี่แบบมีกี่สีนะครับ ก็สำหรับในส่วนของระยะเวลาของกิจกรรมนี้จะเหลือแค่ 5 วันนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้กางเกงเฟี้ยวๆแบบ RUOK ก็สามารถที่จะมาสุ่มกันได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตู้ EVO อันใหม่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้อัปเดตกิจกรรมเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย